สวัสดีจ้าทุกท่านวันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมายุกธ์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่าเอา้าย่ำเทา้าจ้าทู้มไม้ออกกำลังกายมันดียังไงมันจะช่วยเบิกประวานทั้งเกล็ดประวานสมดุลลดกุ่มะหายไปช้วยใจจะกลับมาษาไทยหลักภา้าไทยสมองจะเล่นฟรี ห้าโหกแท็กซี่อ้ายืนแขนออกปากันเร็วต่อจากนั้นก็หกสะบัดแขนดูซ้ายโกขวาโก

คุณทุกคนที่ร่วมกันปิดปันโบกในวันนี้ยังไงก็อย่าลืมไปปิดไปปัน่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยละ่ะด้วยความปรมักนาดีด่า